ก่อนนะครับไม่ตรงกับวัน
สวัสดีครับผมดอกรักนะครับดอกรักนะครับพอดีนะฮะคลิปนี้รู้สึกว่าจะเป็นคลิป
หรือว่าไม่ตรงกับช่วงเข้าพรรษา แต่ปู่ย่านางตะเคียนทอง
ที่สี่หรือคลิปที่ห้านะดอกรักเองก็จำไม่ได้นะครับนะตอนนี้ดอกรักมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ
ขึ้นมาในช่วง วันพระแรมสิบห้าค่ำเดือนแปด
ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นช่วงปลายของของเจ้าแม่ตะเคียนนะครับช่วงกกก็อยู่ด้านนู้นนะครับนะฮะ
ซึ่งอยู่ในช่วง เข้าพรรษา ปู่ย่านางตะเคียนทองได้ไปเขา
ดอกรักเองก็จะเป็นชอบสื่อกลางนะครับอ่ะยังไงแล้วก็
ได้ไปเข้าฝันร่างทรงว่าอยากจะขึ้นมาจำศีล
ถ้าหากว่าท่านอยากได้โชคนะครับมากันเลยนะครับถ้าหากว่าท่านทันนะฮะถ้าหากว่าท่านทันโอ้แต่ทันนะทันเพราะว่าลอตเตอรี่จะออกวันเสาร์นะครับนะฮะ
นะครับ ฉะนั้น ในช่วงที่ ทางคณะกรรมการวัดวังใหญ่ได้ทำไม้ล้อมไว้ห้ามเข้าก็คือบริเวณกกนั้นปู่ย่านางตะเคียนทอง
อ่า ดอกรักเองเป็นอ่าชอบสื่อนะครับชอบสื่อนะครับ อ่า ปู่กับย่าตะเคียนทองนะครับที่นี่เขาจะเรียกกันแบบนี้นะปู่กับย่าตะเคียนทองนะครับอยู่ที่วัดวังใหญ่นะครับ
ได้ถือศีลจำศีลอยู่บริเวณกกูนั่นเอง
หม่สิบเอ็ดบางคนก็ว่าสิบเอ็ดบางคนก็ว่าสิบสองนะครับ
จึงไม่ให้พ่อแม่พี่น้อง
ตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับนะฮะเพราะว่าหลายคนพูดนะครับพอดีดอกรักเองก็เข้าไปหากรรมการนะฮะ
เข้าไปแตะต้อง นะครับส่วนตั้งแต่ บริเวณไม้กั้นขึ้นไป นะครับท่านสามารถไป
ท่านก็ให้มาละเอียดยิบเลยนะฮะ
นำผ้าขาว
อยู่ในแม่น้ำยมนะครับนะฮะความยาวของลำต้นนะครับสี่สิบสี่เมตร
ไปผูก พวงมาลัยที่ทางคณะกรรมการจัดไว้ให้ก็แขวนได้ ผ้าขาวแป้งขาวสามารถลูบได้
ครึ่งนะ นะแล้วก็ ขุด
ขอความร่วมมืออย่างเดียวอย่าไปแกะอย่าไปฉีกอย่าไปดึง
พบเมื่อวันที่สิบเก้านะครับ ทางคณะกรรมการนะเขาจะให้รายละเอียดดอกรักมาเพียบเลยฮะแต่ดอกรักคงจะสื่อคงจะสื่อไม่หมดเนาะถ้ายังไงแล้วก็
นะครับไม่ว่าจะเป็นกิ่งก้านสาขา นะครับเพราะว่าคำโบราณที่
กดดูใน YouTube แล้วกันนะครับจะได้รายละเอียดมากกว่านี้นะครับสำหรับดอกรักเองนะฮะ
กล่าวไว้นะครับว่าต้นไม้ใหญ่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่นั้น
เป็นคนที่ไม่ค่อยจำนะฮะไม่ค่อยจำนะครับก็แต่ก็อยากจะสื่อนะอยากจะสื่อ
นะครับ ก็ เกรงว่าท่านไปแกะไปเกาไปฉีกไปดึงอาจจะได้รับความมันเป็นใจหรือว่าจะเจ็บปวด
นะครับอ่ะยังไงแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับอยากจะมาชมโฉมท่านนะครับมาได้เลยนะครับนะฮะมาได้เลยนะครับนะฮะดอกรักเองก็กว่าจะมาถึงนะครับนะฮะ
รวดร้าวในร่างกายของเรา
หลงทางนะไม่รู้ว่าทางน้อยหรือทางใหญ่
จึงไม่ อนุญาตให้ท่านได้แกะได้ดึงนะครับท่านนำแป้งไปทา
คดซ้ายคดขวา แต่ว่าคือใจเราถึงนะใจเราถึงนะครับนะฮะ
นะครับหรือว่าท่านบอกอะไรไว้
คงจะเป็นเพราะบารมีของท่านนะครับนะเพราะว่าเราตั้งใจอยากจะมาฝากเนื้อฝากตัว
ท่านมีโชคมีลาภก็สามารถนำมาแก้บนได้เลย
เป็นลูกเป็นหลานท่านนะครับนะฮะรู้สึกว่าช่วงนี้
นะครับบริเวณ
เป็นช่วงประมาณสัก
ปู่ย่านางตะเคียนทอง
เกือบจะสิบโมงแล้วนะครับก็มีคนทยอยมาตลอดนะครับนะฮะเห็นเขาบอกว่ากลางคืนคนจะเยอะนะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งหอม นะครับเครื่องตกแต่งประดับ ความสวยความงามนะครับสามารถนำมาแก้บนได้เลยหรือจะเป็นน้ำเขียวน้ำแดง
แล้ววันที่สาม วันที่สามเขาจะมีสองวัดด้วยกันนะวัด ไม่แน่ใจจะเป็นวัดท่าไม้หรือเปล่าดอกรักเองก็จำไม่ค่อยแม่นนะก็ก็ก็ถามคณะกรรมการมานะครับนะ
น้ำเปล่าก็สามารถ นำมาไหว้ได้
เป็นวันที่สามสิบไม่แน่ใจว่าจะเป็นวัดท่าไม้หรือเปล่าที่เขาจะบวงสรวงกันนะครับแล้วสำหรับวัดนี้
นะครับ จะมีหมากมีพลู นะครับก็สามารถนำมาไหว้ได้ผลไม้รากไม้
เดี๋ยวดอกรักจะสื่ออีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะวันนี้ดอกรักจะสื่อทั้งวันเลยนะนะถ้าหากว่าใคร
นะครับต่างๆก็นำมาไหว้ได้เลยนะครับ
ติดตามคลิปดอกรักนะครับติดตามแล้วจะต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถึงจะมีโชคนะครับนะฮะถ้าหากว่าคนไหนเอาไม่กดไลค์กดแชร์คนนั้นอาจจะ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 
ครับตรงทางออกนะครับตรงทางออกหรือทางเข้า
นะครับนะครับ นะฮะเพราะว่าที่นี่จะไม่มี จะไม่ได้เลขตัวเดียวนะครับนะฮะจะไม่ได้เลขตัวเดียวนะครับ
ตรงทางออกนะครับ อาจจะมี
อ่าคือคือใครเอาแป้งมาแล้วก็เอามาลูบๆเอาแล้วก็ก็จะได้เลขไปแล้วแต่โชคใครนะ
คณะกรรมการคอย บอกอยู่นะครับตรงนั้นผมให้พี่ชูเกียรติไปนั่ง
ที่เห็นขาวๆอยู่นี้ ไม่ใช่ดอกต้นตะเคียนไม่ใช่ดอกเจ้าแม่ตะเคียนนะครับนะฮะตรงนี้
อยู่นะครับว่า ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เป็น แป้งนะครับนะของ
ให้ออกตรงทางออกเพียงหอย่างเดียวห้ามเข้านะครับ
พี่ๆน้องๆที่มา ขอพรจากท่านนะครับมารูปกันนะแล้วก็บางท่านก็ได้เลขนี้บางท่านก็ได้เลขนี้นะแล้วสำหรับแผงลอตเตอรี่นะจะนั่งอยู่ด้านนู้นนะครับแผงลอตเตอรี่นะเพียบเลยนะฮะดอกรักนับดูแล้วน่าจะเป็นประมาณสัก
ห้ามเข้า ตรงทางออกนะครับให้เข้ามาตรงจุดคัดกรอง ที่ทางคณะกรรมการวัดวังใหญ่ได้จัดไว้ให้นะครับจะมี
หกสิบแผง
กองอำนวยการจะมี
<laughs> นะครับดอกรักก็จะอยู่ที่นี่ประมาณสัก
อสม
ครึ่งวันนะครับสำหรับวันนี้นะแล้วก็จะย้อนกลับไป
ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่ากลาง
ไปที่ เขาตั้งคันนาตลาดนัดเรานะครับดอกรักเอง
นะครับทีมงานของคุณหมอสมภพบุญเกษมผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่ากลาง
ไม่ได้ตั้งใจ มามาขายลอตเตอรี่นะครับคือตั้งใจมาชมโฉมท่านนะครับว่า
นะครับ ใน
ท่านน่ะสมจริงสมจังกับที่ลงเฟซไปหรือเปล่านะครับปกติแล้วดอกรักเคยไปเห็น
วันนี้นะครับก็ จะเป็นหน่วยงาน อสม
เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับก็จะเห็นต้น
นะครับมีทีมงานอสม
ใหญ่ๆแต่ป้อมๆนะไม่ยาวแต่นี่บอกตรงว่าทั้งยาวทั้งใหญ่เลยนะครับนะฮะอย่างที่ดอกรักว่านะฮะ
ของหมู่สามตำบลท่าไม้ มาอำนวยความสะดวกนะครับสองช่วงด้วยกัน
ความความยาวของท่านนะฮะ
ช่วงเช้ากับช่วงบ่าย
สี่สิบสี่
นะครับอสมก็จะเปลี่ยนกะ
สี่สิบสี่
เปลี่ยนเวรกันนะครับ
เซนติเมตรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาแล้วเดินทางมาถึงยังบริเวณวัดวังใหญ่
สี่สิบสี่จุด ห้าสิบนะฮะดอกรักเองก็ก็ก็อาจจะสื่อตรงนี้ไม่ถูกนะครับอ่ะยังไงแล้วก็
นะครับบริเวณด้านล่างศาลาท่า
ความยาวความใหญ่แบบนี้นะครับก็ท่านท่านก็บวกลบคูณหารเอาแล้วกันนะครับว่าความยาวของท่านนะฮะสี่สิบสี่จุด
ที่จอดรถเต็มให้วิ่งเลย โบสถ์หลังใหม่สีขาวๆนะครับวิ่งตามเส้นทางไป
จุดห้าศูนย์นะฮะ บวกลบคูณหารเอาก็แล้วกันนะครับว่าเอ่อว่าความยาวขนาดไหนนะครับนะฮะ
นะครับจะมีทางเข้านะครับตั้งแต่
นะฮะ
หน้าศาลาไปถึงทางเข้าก็ระยะทางประมาณสอง
ดอกรักเองก็พยายามจะส่งคลิปนะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับแต่แล้ว
สามร้อยเมตร นะครับโดยประมาณจะมีทางเข้าเป็นทางลูกรังสามารถวิ่งเข้ามาได้เลยนะครับเส้นที่เข้ามาที่เมน
รู้สึกว่าเน็ตไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรนะฮะนะฮะ คลิปแรกดอกรักส่งไปแล้วนะครับ คลิป คลิปที่สองก็กำลังส่งไปนะครับ
แล้วหาที่จอดรถ
รู้สึกว่าดอกรักจะถ่ายไว้ประมาณสัก
นะครับแล้วก็เดินเลาะมา
ห้าคลิปด้วยกันนะครับดอกรักจะส่งไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ
นะครับทางเข้าตรงเต็นท์ประลัมพิธี
อ่ะยังไงแล้วก็เดี๋ยวช่วงระหว่างคืนสุดท้ายนะครับดอกรักก็จะมานะก็จะมาไลฟ์สดอีกนะฮะจะมาไลฟ์สดอีกนะฮะแล้วก็จะเอาโชคไปฝากท่านนะครับแต่ถ้าหากว่าดอกรักไม่ทันใจนะครับมาเลยนะครับมาเลยนะครับนะฮะเจ้าแม่ตะเคียน
นะครับจะมีจุดคัดกรอง จะมีดอกไม้ธูปเทียน นะครับอาจจะมีดอกไม้มีพวงมาลัย มีแป้งหอมผ้าขาวไว้คอยบริการท่าน นะครับ
ปู่กับย่าแม่ตะเคียนนะครับ
อ ขออภัยนะครับไม่มีเทียนมีแต่
สำหรับต้นนี้นะครับอยู่ที่วัดวังใหญ่นะครับหมู่สิบเอ็ด
ธูปกับดอกไม้เท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีพวงมาลัย
ติดต่อกับหมู่สิบสองนะครับนะฮะ
นะครับ
ตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับอ่ะยังไงก็นะฮะทางนะครับถ้าหากว่าท่านไม่เคยมานะครับทางอยู่ที่ปากท่านนะครับนะถามมาเรื่อยๆถามมาเรื่อยๆเหมือนดอกรักนะหลงมาตลอดนะแต่ทางอยู่ที่ปากนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ
สำหรับแป้งหอมกับผ้าขาวนั้นก็ อยู่ที่ราคายี่สิบบาทนะครับเพราะว่าคณะกรรมการวัดวังใหญ่ต้องไปซื้อตลาด นะครับบางคนบางท่านเอาไปปล่อยข่าวว่า วัดวังใหญ่ของเราได้กำหนดราคา
แค่นี้ก่อนนะครับยังไงแล้วก็เดี๋ยวพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
บังคับ